เท่งกับนุ้ยคุยกันฉันเพื่อนซี้ เท่งกับนุ้ยคุยกันฉันเพื่อนซี้ เท่งคนดียิ่งดู หน้าเท่งหน้ายิ่งอยู่หล่อ หุ่นของเท่งน่าจะเป็นนายก อบต. เท่งอยู่หล่อจริงนะ หล่อไม่ปัญญาปัญญัง แม่งจุกปาก แลข้างๆ เท่งอยู่เหมือนดารา พอแลข้างหน้า นี่เท่งอยู่เหมือนพระเอกในหนังนะ
ว่า โยปานนั้นเลยไปบ้านว่า
พอแลซ้ายขวาน่ารักจัง พอแลซ้ายขวาหน้าหลัง เท่งอยู่เหมือนนกหังเทพไทยเลย
แม่งถึงตอนนี้ลงตายปี้เป็น ไอ้รู้ขับพรืออย่างผมบ้าตั้งเพนู่น ขับพรืออยู่เหมือนนกหังเทพไทยเลย
เดี๋ยวโกรธมันพาเลยคุยกับพรือละเท่ง เท่ง เท่ง เท่ง
มันพาไปลงตีปี้ โยมั่งกันนู่นนุ้ย กับกู
โยที่โยพรือ
เห็นหน้ากูมึงต้องขับก็เลย
แกขับพรือ
เห็นหน้ากูมึงต้องขับ พอแลซ้ายขวาหน้าหลัง เท่งอยู่หล่อเหมือนกำนันฮอดผัวครูศรีแล้วไม่ดีว่า ใช่เหรอ อันแต่ว่ามึงโยปานนั้นกำนันฮอดได้ยิน และโยช่วยได้แต่แกไม่เจอเรียนนักลงเลย
กำนันฮอด
อ๋อ ใจถึงที่อยู่ได้เมียครูแล้วนะ
นี่
มึงแลแต่ไว้ผมสวยตายกำนัน อันไว้ตรงผมสีไว้ตามิ้ว
กำนัน
รำเมียนั่งเล่นเลยไม่กำ
กำนันฮอดนี่
ใจถึงที่อยู่
นี่เราต้องเก็บทำคะแนนไงที่ ซอยกูเห็นนักร้องได้หลายบาทแล้ว
เอาเนี่ย
พี่น้องครับไม่ต้องตกใจ คืนนี้ลูกเบิ้ลมาช่วยไม่เอาสักบาทเดียวนี่กายอยู่ไอ้
เนี่ย
จะเก็บทิปเอารางวัลนี้มาเนี่ย
วันนี้
และตอนนี้จริงว่าเคยจะทำเป็นตัวอย่างรายเหตุกับไหนนั้น
ว่า อ๋อเนี่ย
นี่ไม่ใช่ บางคนแม่ๆ มาคอย น่าว่าแม่ยกดูแลอยู่ ซอยมาถึงเอิงมันเด่น
หายหนังผมนี่มันโยดีนู่นนะค่ะเลย โอ้ย ลูกชายมันโยล้อปกติเนี่ย โอ้ย อย่างเขี้ยวสองข้างเดี๋ยวมันคุมสุดตีรามเลย โอ้ เด็กกูไม่โดนที่อีกรู้เสียว่าเขาเป็นเพื่อกายโยเรา แม่เอ้ย มันโดนเป็นเพื่อกันกูเลย แม่มันโย หล่อตายโหงดิ อีคือนี่ตากูยังลูกสาวกูตั้งลูกเขยหลงนี้
เฮ้ย แม่ยกโนราอยู่ ถึงเขาเห็นเดี๋ยวตายแล้วก็ไปแลนายหนัง
ให้ไปที่คือไปหนังโรงไปแลว่านายหนังตัวจริงมันอยู่หล่อเหมือนลูกชายนี่นะ
ถึงทีนี้บังเอิญนายหนังลงไปเยี่ยว มือกลองมานั่งเปรตอยู่ที่นู่นนะ มือกลองไง
ไอ้ตายโหงเลี้ยงนายหนังอยู่หล่อลูกชาย เฮ้ย แต่มาแลตัวจริงเดี๋ยวมันหมีควายนะ
เฮ้ย แน่ลำมือกลองกู มือกลองมึง เออ บ่โยมมีหลุดคอก มือกลอง เออ เลยแหละ วันนี้บายใจก็ขอบพระคุณแม่ๆ หนูโนราภิญโญมาแล้ว โนราภิญโญไม่สมควรเป็นเกลอหนังเบิ้ลนะ ร้อยสมควรเป็นเกลอกู ไหนเหมือนตรงไหน เดี๋ยวเกิดมารู้กับแม่หัวอย่างแบบเหมือน 970,000 เลยแค่ล้านเลยพวกเรา 970,000 เออ น่ารักอยู่ อยู่ธรรมดา อยู่ปัตตุห้องซ้อมมวยทุกวันเย็น โนราภิญโญ ไปแล้วมันนี่ตั้งค่ายมวย มันดูมันนี่เด็กชายยังไม่ออก เพิ่งไปกาโยเป็น โอ้ ป้ากูแล้ว โนราภิญโญ เออ นี่ต่อเช้ามากเลย โนรา โอ้ ใจใจพี่รักมากได้ อันนั้นนี่ดูได้ดูนั่นต่อใจอีตัวแม่อยู่มัน ต่อเช้า เออ มึงใจไม่เลี้ยงให้มัน อยู่มันตู้ไปได้หุ่นเลยพี่เจ๊ เออ วันนี้บายใจก็ขอบพระคุณพี่น้องน่ารักทุกคน อันนี้โดยเฉพาะคุณแม่คุณพ่อมโนราภิญโญนะ โดยเฉพาะคุณแม่สุ และก็คุณพ่อเอก หนูนี่ก็กราบอามา ขอให้พ่อกับแม่อายุมั่นขวัญยืน อยู่อายุยืนหมื่นหมื่นปี ตั้งแม่สุตั้งพ่อเอกแล้วนะว่าอย่ามา แลเด็กว่าอย่างนั้นเชื่ออยู่
เฮ้ย
มันคือว่าแล้วก็หลุดขามันแล้วกู รำมาก รำจริงๆ เลย ก็ไม่น่ารักพี่น้อง ไม่ใจลึงอันนี้เรา มาโยกกันนั่ง แต่อย่างอื่นไม่รู้ แต่ก็คืนนี้จะผึ้งจังเตี้ยมันลง ผึ้ง ผึ้ง หายะ แล้วถ้าโบเด็กตำเวทีเก็บให้แล้ว มันจับใส่ขวด จับใส่ขวดมันแล้วผึ้ง แล้วมันใจลาบนี่ลูกหวยเลือดทีมนี้มาผึ้ง เลยจับใส่ขวดเสร็จเรียบร้อย นายหนังไม่ต้องตกใจ พวกจับใส่ขวดมาแล้ว ผึ้งไม่ใช่เป็นแมน จับใส่ขวด จับใส่ขวดน้ำเรียบร้อย ป่านนี้มันพอจับเสร็จมันพาไปปล่อยหลังอยู่ เดี๋ยวนี่บทตัวนี้กูคุ้นหน้าอยู่นี่ นี่ เด็กเปรต จะมากันนิด มันไว้มาใช้โนราต่อเช้าด้วย ใช่เคยใช้โนราหนูคูณ ใช้โนราปะคูณ เออ โนราปะคูณ ใช้ไอ้โกงโกงอยู่ที่ โนราหนูคูณ เออ โนราหนูคูณนั้นอยากเรียกแบบว่าน้อยแต่เออ อย่าบอกโยมมันอุกกาบาตตกใจ โนราพูดไอ้ปุ้งใจว่าลุ่มมันได้ปูนปูนเบ้อเบ้อ โนราโยเงี้ยมันขี้ยางคนตุ้งบีบมัน แต่ว่านี่ก็เลยทดคืนนี้พระคุณนะตายโอ้ว่าง อยากไปเจอที่คืนนี้ก็ขอบพระคุณนะกำนันกับไม้ที่นะยังเชื่ออยู่ เพราะว่าเนี่ย เป็นมากันมาคืนนี้ก็ขอบพระคุณเด้อบายใจ บายใจบายใจคืนนี้แม่แม่น่ารักทุกคนนะแต่นี่ลูกๆแอบก็แม่เต้านะตั้งแต่คนตั้งบุตรเคยบุตรจะป่ายน่ารักทุกคนนะก็ทำความเคารพไปตรงนี้นะเดี๋ยวยังเคยกันมั้งนะปล่อยเจอกันไว้ โอ้ แม่ชูกับพ่อเอกนะครับพ่อแม่ก็ดูแลพี่โยมอบมาแล้วตอนนี้200 บาทพวกเราพี่น้องปรบมือดังๆให้คุณพ่อคุณแม่ที่ครับ มาแล้วกับ200 บาทของคุณพ่อเอกนะครับก็แม่ชูนะ พ่อเกลือและก็แม่เกลือนะกำนันโน้ตอย่างหนังเชื่ออยู่ ก็ขอบพระคุณมากขอให้มา200ได้ลบไป200 ล้านนะพ่อนะแม่นะ ใบใจนี่ถือว่าสุดยอดครับก็ขอบพระคุณมากแม่เจ๊กันมากูมันจะปักดูรานี่กูเล่นตรงนี้ ดูราไม่ต้องสักคนโอ้แม่มาจ้าแม่มารางวัลโดราเจ๊ตายโอ้ ตอนเออกูเล่นก็แป๊บเดียวที่มา200แล้ว เดี๋ยวของกำนันจะโดเจ๊จำนี่ ไม่ถึงหมายกันก็ โอ้ โอ้หน้าว่ากูที่เอาใจปลาไว้เนี่ย สอยไม่ได้ว่าเราอยู่แต่สู้มัดเหล่า นั่นแหละขึ้นมันยื้อได้ว่ารู้ได้ไปเป็นกรรมการมวยเหรอ ไม่ได้คืนนี้เอาไปเกี้ยวไปให้พวกอีทิพย์กูที่กระชัด อันนั้นก็ขอบพระคุณนะเป็นนายกำลังใจ ลูกเบิ้ลมาที่กันดีนี้พี่น้องได้กันต้อนรับอย่างดี ก็ขอบพระคุณแฟนๆสักหนึ่งผลงานเพลงดีมอบเป็นความสุขนะสักหนึ่งผลงานเพลงนะขอบคุณแฟนๆหน้าเวทีอย่างนี้ก็เสียงปรบมือดังๆสักครั้งจ้า ขอบคุณจ้าเสียงปรบมือนี้เปลี่ยนเป็นไวตามิวได้ไหม ซอยอ่อนเลยกินไวตามิวซอยกินไวตามิวเราจะมีโปรตีนเราจะโตเราจะโต ว้าวว่ามือขึ้นครับเอ้านะอาจารย์นักดนตรี นะ ขอบคุณแฟนๆ
ขอกราบแฟนๆ ทั่วแดนที่ได้รับฟัง ขอกราบอีกครั้ง ที่ยังให้ความเมตตา ฝากเสียงใจแจ้ว กล่อมแฟนทั่วแดนนานา ฝากสายลมพา เข้าในหัวใจแฟนๆ จะใกล้จะไกล ฝากไปกล่อมใจทุกคน ทั่วทุกตำบล ให้คนได้สุขใจแสน ไม่ดีไม่ดัง ก็ยังรับใช้แฟนๆ ทุกทิศทั่วแดน หากแฟนๆ ให้กำลังใจ ฝากเสียง สำเนียงเสียงเพลงปักษ์ใต้ แฟนๆ ทั้งหลาย ที่อยู่บ้านใกล้เรือนไกล เหมือนลูกเหมือนหลาน สงสารสักหน่อยได้ไหม ผมจะรับใช้ ใส่ใจไม่มีวันจาง ขอกราบขอบคุณ ที่การุณช่วยเสริมพลัง ถ้าหากแฟนยัง เมตตาไม่มาระรัง จะไม่เย่อหยิ่ง ท้วงทิ้งเหมือนเทียนส่องทาง ดุจแสงสว่าง หากแฟนๆ ให้กำลังใจ ขอเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ หน้าเวทีดังๆ ทีเว้ย สุดยอดครับ พี่น้องชาววังใหญ่ อำเภอเทพา น่ารักทุกคนนะ ขอกราบ ที่การุณช่วยเสริมพลัง ถ้าหากแฟนยัง เมตตาไม่มาระรัง จะไม่เย่อหยิ่ง ท้วงทิ้งเหมือนเทียนส่องทาง ดุจแสงสว่าง หากแฟนๆ ให้กำลังใจ ขอบคุณในเสียงปรบมือครับ เอา เป็นไง สบายดีกันหรือเปล่า ขอเสียงพี่น้องชาววังใหญ่ดังๆ หน่อยนะ
สุดยอด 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 เอ้า ปรบมือดังๆ พร้อมๆ หนึ่งครั้ง สุดยอดเลย พี่น้องน่ารักมากนะ ร้องเพลงจบมาแล้ว มาลัยน้ำใจนะ ของคุณครูสิงห์นะ 300 บาท เอา พวกเราลูกคู่หนัง พี่น้องปรบมือ เอานะ แล้วก็มีรางวัลของพี่กองช่างนะ 200 บาท เอ้า ปรบมือ ตอนนี้มาแล้ว มาลัยน้ำใจนะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะ ตั้ง 200 นู้น แล้วก็รวมนี้ 500 800 นะ ตอนนี้ใส่มันรถ ตอนนี้ออกไปถึงหาดใหญ่แล้วนะ ยังไงก็ด่วนๆ พอได้ถึงตรังนะแม่นะ ว้า ขอบพระคุณในเสียงปรบมือพี่น้องมอบให้นะ มือเบสไม่ต้องยิ้ม กูไม่ฟัง ซอยพอเห็นก็ส่งรางวัลให้นะ นั่งตาโหลกลองติดแล้วมือเบส มือเบส ตัวเมียเราจะคืนนี้ไปนอนนี่ มือเบสใช่แล้ว แลอยู่มันปลาบู่ทองกันนะเจ้าโจ้ยแล้ว พี่น้องน่ารัก เอ้า เพลงพี่น้องปรบมือ ใครไม่ปรบมือให้พี่น้องมั่ง ฮะ ปรบมือให้พี่น้องชาววังใหญ่สักที
แล้วปรบเพื่อนมึง กูใจเหมือนเพื่อน
ใช่ มึงแลปลาเนี่ย
ไอ้ตึงปลาเนี่ย ไอ้ตึงปลาเกลือ แล้วปลาเนี่ย
เด็กแม่เมียคลกมาเจอกู กูไม่ปลื้มในกระตุกแม่ตัวป่าเฉยเดี๋ยวใช้สไลด์นะ เดี๋ยวคลกมาบายเต็มที่กูตองมาแล้วเด็กก้อย
ไอ้ที่เพลง
ก็ขอบพระคุณแฟนๆ ไม่นุ้ยไม่ต้องเครียด คืนนี้พี่น้องน่ารักทุกคน อันนี้ ซึ่งทีนี้เท่งนี้บอกไปใจพวกพี่น้องน่ารัก พวกพี่น้องน่ารัก อันนี้ถือว่าพี่บ่าวกูเป็นหมวดเรื่องนี้ไม่รู้หรอกจะมา เฮ้ย หมวดโป้ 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 สุดยอดเลย น้องบ่าวก็ได้ว่านักมวยคืน หมวดโป้ ไอ้หนูเจิญ พบกับนักมวยคู่เอก รู้เพื่อปิญโญรายงานมาเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา เมื่อคืนฝ่ายน้ำเงินน้องโป่งโป่งจิกโป่ง ปะทะเดือด ปะทะเดือด ใช่แล้ว คืนนี้สุดยอด น่ารักทุกคน หมวดโป้งรู้จัก หมวดโป้งรู้จัก ตากูเรียกว่าดิน หมวดโป้ง มาถึงตากูปันคือน้องบ่าวจ้าหน้าดำกับเกียรติ หมวดโป้ง ว่าผมจนนี่ครับ พอจนแล้ว มา เอามือมาที่ โอ้ย แลลายมือให้ หมวดโป้งแลลายมือให้มึง ไอ้หมวดโป้งแลลายมือให้กู พอแลเสร็จ ออกไอ้นู่นมึงจนๆ ไปนะ ไอ้จนก็จนปีนี้ พอปีหน้าขึ้น มึงจะรวยขึ้นไหม หมวดโป้ว่าเพื่อมึงจะกินไปเอง
โอ้ กินไปเอง
สุดยอดเลย จริงไหมใจ สุดยอด นี่คืนนี้แฟนๆ มากันมาก อย่าแคบหรอก อย่าแคบหรอกกัน นั่งกันเล่นกันไปเรื่อยๆ ไอ้นู่นเคยมาน้อย น้อย นัวเดินกว้างๆ มาแล้ว เคยมาน้อยแล้ว แม่เตี้ยน้อยเคย ช่วยๆ ปันนี้ปลาออกมายังไงนี่ ปลาอบน้อย ปลาอบเนี่ยลูกมีเอง ช่วยๆ นี่ไม่เคยยังไง ซอยหน้าว่าแกต้นไม่ได้เห็นกูเดินก็ต้องรางวัลนวลนะแจกมาแล้ว มัน เลยที่เคยมาน้อย